สวัสดีค่ะ ตื่นยามเช้ามาแล้วเด้บัดนี้เนาะ
มื้อนี้เป็นเช้าวันที่ 13 กรกฎาคม
นอนหลับฝันดี
มื้อนี้มื้อวานนี่ก็เตรียมอาหารที่สิไปฉันจังหันตอนเช้านี่ค่ะ
ไปวัด ไปวัด
ไปวัดนะคะ เตรียมเทียน เตรียมทุกอย่าง เดี๋ยวก็อีกจักหน่อยก็สิไปแล้วค่ะ จะไปวัดไปวากันนะคะ เพราะว่ามื้อ
เข้าวัด มื้อนี้เข้าวัด
ค่ะ
ครับ เป็นจั่งใดนาง นอนหลับบ่
นอนหลับฝันดีค่ะ เมื่อคืน
ฝันดี
แม่น
ฝันดี
เสียงอีหยังก็เขาเอิ้นเสียงรถไฟ วูดรถไฟ
เสียงรถไฟเครื่องใด
ม่วนปานหยังวะ เครื่องนี่ละ เครื่องกำลังเว้านี่ละ <laughs> เขาว่าเครื่องกำลังเว้า เสียงรถไฟแฮงกว่าหมู่ปะนะว่า
เปิดโหวดเธอสิเข้า
จ้ะ แม่น
สิเข้าชานชาลาบ่ <laughs> น้องเพชรเป็นจั่งใด
นอนหลับดีจ้า
เขาจัดให้คู่กัน นี่ก็จัดให้คู่กัน
อ๋อ เป็นใด น้องเพชรสบายใจบ่ มาอยู่กับหมอแล้ว
สบายใจจ้า
อยู่กับหมอ
มีความสุข สบาย
มาอยู่กับหมอแล้ว หมอลำ
หมอรอบข้างรอบแอวเลย
ป๋าเลียนมาจาก กทม. เป็นจั่งใด
อันนี้กองคลัง
กองคลัง รัฐมนตรีการคลัง น้องๆ ครับผม มีความสุขบ่ป้า
ดีค่ะ
โอ้ย ฉาป้าสวยกว่าเขาเว้ย ครับ ต่อไปนี้ก็ฝาก FC นางเอา
ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ กดเข้าไปเบิ่งไปให้กำลังใจ
ใน ทางไอ้เดือนเพ็ญนี่ก็
เดือนเพ็ญอำนวยพร Official นะคะ เดือนเพ็ญอำนวยพรแฟนคลับนำ ครับ ทางเฟซบุ๊กนะคะ
ครับ สำหรับพิมพ์ใจก็บอกว่าเข้าไปพิมพ์ใจเพชรลานชัยอย่างเดียว
เอาผู้ใดไปตลาดสาทองไปซื้อหมูได้เด้อ นำน้องเพชรเด้อ
บ่ไปต
ขายหมูอยู่ตลาดสาทอง ตลาด ลูกสาวเนี่ย
ครับ ขายหมูตลาดสาทอง
แม่นค่ะ น้องเพชร น้องเพชร
จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
เจ๊เพชร ใช่
มีหมู จังหวัดร้อยเอ็ด มีสั่งได้ เอารับโทรศัพท์แล้วครับ
มีหัวหมูหัวหมาก็ว่าไป รับโลดลูก
รับโลดครับผม
ไปทางพุ่น ไปทางพุ่นได้
โอเค บ่ยากนะ รับไปหันละ ไปใส่
บ่ค่ะ กำลังถ่ายอยู่นี่อยู่ ยัง
โอเค ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะ แต่ถ่ายยู
โอเคค่ะ
ครับ
เบิดมื้อมา
ครับผม
มาเด้อ แม่ยายเต็มสินำ
ครับผม
อุ้ย ขาดหมอบ่ได้ อุ้ย หมอหลายอีหลีทั้งหมอ
มาเติมกำลังใจ
มาเติมกำลังใจ เติมพลังใจก่อน เติมบุญ
คือสวยแต่เนี้ยค่ะ
สวยเด้อ สวยจังหยังเนี่ย
ลางมื้อก็ได้เขียนนะ ลางมื้อบ่ได้เขียนนะ ลางมื้อซกมกคือหยังเนี่ย
กันนี่แหละค่ะ
จ้า
อยู่บ้านห่าง
เตี้ย เออ เตี้ย ตามจริงก็ว่าสิไปพุ่นละบัดนี้ แต่พอดีป้าเลียนเนี่ยเพจมาพี่ก็เลยต้องมาทางนี้
จ้า ข้าจะดอกคนเนี่ย
<laughs>